การใช้งานโปรแกรม Dropbox บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ โปรแกรม Dropbox สามารถรองรับระบบปฏิบัติการได้ทั้ง Windows Mac โอ เอส X และ Linux โดยมี System Requirement ดังนี้ค่ะ Windows สองพันสิบสาม Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista และ Windows เจ็ด สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิต นะคะ Mac โอ เอส X Trigger สิบจุดสี่ และรุ่นถัดไปสามารถใช้ได้ค่ะ Linux Ubuntu เจ็ดจุดสิบ Plus นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนนี้ต้องการแรมขั้นต่ำค่ะ ห้าหนึ่งสอง เมกะไบต์นะคะ ต้องมีพื้นที่บนเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงพอต่อการจัดเก็บข้อมูลโดยขั้นต่ำต้องมีพื้นที่ สอง กิกะไบต์ค่ะ ข้อดีของการทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ คือผู้ใช้สามารถอัปโหลดไฟล์ข้อมูลไปไว้บน Dropbox โดยไม่มีการจำกัดขนาดของไฟล์ในการอัปโหลดไปในแต่ละครั้ง เริ่มต้นการทำงานนั้นผู้ใช้จะต้องทำการสมัคร User Account ก่อนโดยการเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดอทบ็อกซ์ ดอท คอม คลิกปุ่ม Sign In มุมบนด้านขวาและเลือกปุ่ม Create an Account นะคะ เมื่อเมื่อเลือกคลิกปุ่ม Create an Account แล้วจะเข้าไปสู่หน้าจอในการลงทะเบียนของผู้ใช้งาน ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลดังนี้นะคะ ช่อง First Name ให้ผู้ใช้งานกรอกชื่อของตนเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ช่อง Last Name ให้ผู้ใช้งานกรอกนามสกุลของตนเองเป็นภาษาอังกฤษ ช่องอีเมล ให้ผู้ใช้งานกรอก Mail Address ของผู้ใช้งานที่สามารถใช้งานได้จริง และมีการใช้งานอยู่จริงในปัจจุบัน ซึ่งในส่วนนี้นะคะ จะเป็น User Account ในการล็อกอินเข้าใช้งานโปรแกรม Dropbox ค่ะ ช่อง Password นะคะ ให้ผู้ใช้งานกรอก Password ที่เป็นส่วนตัวเป็นความลับของตนเองใส่ลงไปค่ะ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกเลือกที่ I agree to Dropbox Team และคลิกปุ่ม Create Account เท่านี้ผู้ใช้งานจะมี User Account ในการใช้งานในโปรแกรม Dropbox นะคะ เริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม Dropbox นะคะ จะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Dropbox เอาไว้ภายในเครื่อง โดยปกติถ้าเราใช้ Windows และไม่ได้เปลี่ยนค่าตอนติดตั้งโปรแกรมจะสร้างโฟลเดอร์นี้นะคะ ชื่อว่า Dropbox ไปอยู่ในส่วนของ My Document นะคะ ผู้ใช้งานสามารถใช้โฟลเดอร์นี้เปรียบเสมือนเป็นโฟลเดอร์ของผู้ใช้งานที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งสามารถทำการเพิ่ม ลบ สำเนา หรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลไฟล์หรือโฟลเดอร์ทุกอย่าง แต่ต้องอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ Dropbox เท่านั้นนะคะ ส่วนโปรแกรม Dropbox นี้นะคะจะมีส่วนที่ว่าจะสร้างโฟลเดอร์พื้นฐานไว้คือ Photo และ Public ซึ่งโฟลเดอร์นั้นไม่ควรลบ เพราะว่าแต่ละโฟลเดอร์นั้นนะคะ จะเป็นส่วนการทำงานของ ระบบค่ะ
You were who you are tonight. I'm stranded in in a world full of dreams. Out of time, out of luck, out of reach. See the light shining in from your eyes tonight. The storm is coming now. I'm your place to hide. I see you drowning out, running for your life. We can slip away into the dark. Follow me, follow me, when there is no way out.